หลังจากกินกาแฟแล้วผู้ลางคนก็ปากบิดปากเบี้ยว ขูดลอตเตอรี่ พอได้ค่ากาแฟมื้อไปโรงบาลบ่ล่ะคะ Hur mycket vi har två va? Två eller tre? Två.
Har fyra.
Fyra. มีสี่อันโอ้ยขออภัยพี่น้องคัน บ่ถืกค่ะ แสนหนึ่งมาสองอันล้านหนึ่งมาสอง ออกโทรทัศน์มาอันเดียวมันต้องมาสามค่ะ หกสิบก็มาสองห้าร้อยมาอันหนึ่งสามสิบมาหนึ่ง คันได้ซุมนี่เพิ่นว่าคูณสิบเท่ามึงสิคูณเฮ็ดหยังล่ะกูบ่ชนะ เออบ่ออกบ่ได้เงินดอกติเฒ่าเอ้ย ปากบิดปากเบี้ยวอยู่ กินกาแฟเสร็จแล้ว Vad är det? Skada på sista också.
Mm.
ปากปากมุบมุบมิบมิบ ไก่โพดก็แนมบ่เห็นดอกท่านผู้ชม ไกลเกินลูกตา ใส่เบิ่ง โทรทัศน์มาสองอันห่ามึงเอ้ยมึงก็บ่ <laughs> ทีวี komma två stycken varför inte komma tre
Mm.
ห่ามึงเอ้ยคือบ่มาอีกอันนึงเนาะซุ่มกูสิได้ไปออกโทรทัศน์นี่ไปหมุนอยู่ในรายการ หมื่นหนึ่งสองอัน พันหนึ่งอันหนึ่งหกสิบสองเก้าสิบหนึ่ง บ่ได้มันต้องมาสามใกล้แล้วเท่า ปาดอันนี้มาใส่อันนี้บ่ <laughs> ปาดอันนี้มาใส่อันนี้จะได้พากันไปหมุนรางวัลลอตโต้คือเมียเก่าเรา เมียเราให้สองล้านกว่าพุ่น สองล้านก็คูณ ได้ไปหมุนแบบนี้แหละ โทรทัศน์นี่แหละ แต่แนมไปนะเอาเอาหัวข่อยสิไปมุดนั่นเลยหน้าจอโทรศัพท์ล่ะมันไกลหลายบ่เห็นหุ่งนะพี่น้องแว่นตาบ่เห็นหุ่ง บ่คือดอก โทรทัศน์บ่นั่น บ่เห็นแล้วล่ะเอามาให้มันฟังตาฟาง มาอย่างละสองอีกแล้วน่ะ บ่ได้เลียดอก เอาราชินีบ้านนี้ตอนนั้น แม่นบ่น่ะรูปในหนังสือพิมพ์น่ะ เป็นไดเฒ่า สังเกตนางนางรุ่น ปากบางๆเม่นๆซะละว่าแต่เขาข่อยก็ปากบางคือกันนั่นแหละยามเพิ่นเฮ็ดกับข้าวคือกันปากเพิ่นยุบๆยุบๆจังซี่ล่ะคันเพิ่นได้เฮ็ดหยังน่ะปากเพิ่นสิจังซี่ล่ะ เบิ่งปากนางพี่น้องเบิ่งปากนาง คูณสิบเท่าจังได๋มันบ่ <laughs> ที่ยากงเงินมานี่เงาหวาน <laughs> ที่ยากงเงิน คูณสิบจังได๋มันบ่ถูก ปากนางยุ่มๆยุ่มๆ ใส่เบิ่ง แอบล่ะ พันมาสอง โอ้ยพันมาอันหนึ่ง พันมาอันหนึ่งหมื่นหนึ่งมาสองหกสิบมาสองเก้าสิบมาสอง เศร้าโลดบ่ได้เลียแผงสุดท้ายแล้ว เฮาสองคนนี่ บ่ได้เลียดอกเฒ่าอันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่ถูกแล้วเอาไปคืนเอาใบใหม่มาเปลี่ยนเนาะ <coughs> ลอตเตอรี่เก็บตกมื้อวันพ่อเนาะลูกเต้าเอามาให้ <coughs> เก็บตกมื้อวันพ่อ แต่ก่อนมื้อวันพ่อลูกชายสิเอาเป็น เหล้าคริสต์มาสมาให้ เหล้าฮ้อนน่ะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นเอาวิสกี้มาให้พ่อแล้วบ่ซื้อแบบนั้นให้แล้วเปลี่ยนลูกสาวนี่ลูกสาวกับลูกเขยนี่สิเป็นลอตเตอรี่กับเป็นเสื้อเป็นของเป็นของอย่างอื่น ได้ฮอดสามสิบคนบ่ละเฒ่าเฮา หมด บ่ได้กิน ก็เบิ่งแล้วห้าร้อยมาสอง สามสิบมาสองบ่ได้เลียดอกเฒ่าบุญบ่มี คอมมาบ่ละทั่วทั่วสมา ขูดก่อนมื้ออื่นวันเกิดเจ้าเขาสิเอาหยังมาให้แต่ว่าแม่น้อยสิบ่ได้ถ่ายเด้อ ในงานวันเกิด เพราะว่ามันเป็น ภายในนะคะ แต่ว่าสิให้เบิ่งอยู่ดอกว่าของขวัญได้อิหยัง หลานชายสิมากับหลานสะใภ้บอกบ่ให้มาดอกขี้คร้านจัดอันนี้เขาก็บอกว่าเขาบ่กินอิหยังบ่ต้องเตรียมหยังเขามากินแต่กาแฟ ลูกชายกับลูกสาวน่ะ โอ้ยคูณสิบ <laughs> ที่แยกกล้องเห็น ได้สิบเท่าสิบเท่าสิบเท่ามาหยังมันบ่ถูก เฮ็ดละเวทบ่ละทั่วทั่ว
อืม
ห้าร้อยห้าร้อยพันพันสามสิบสามสิบล้านหนึ่งล้านหนึ่งโอ้ อินตะบรอ บุญบ่มีเฮาสองคนเฒ่าเอ้ย
Ja.
มาสิบเท่าพุ่นเด้เพิ่น สิบ officer คนมีระเบียบ ขูดแล้วก็เอาไปเคาะ หลังจากกินกาแฟแล้ว พักผ่อนตามอัธยาศัย นะเมียน ฮะเบิ่งมาอีบอก Vill du titta en gång till
Nej.
<laughs> เจ้าสิเบิ่ง
Ja.
คือว่าบ่ไว้
Jag har tittat och du har tittat så nu.
เอาไว้ ขอขอยบ่เบิ่งดอกเจ้าเบิ่งแล้วก็ยังบ่ถูกอยู่ซั่น เพิ่นยิ้มเป็นตาฮักของเพิ่นอยู่ดอก ผัดยามมันปัญญาอ่อนนี่อย่าอย่าเอาบักกอกลงหัว ไข่แตกจมกูว่าซั่นฟืนไฟสิแตก Den bara låda från uh, i, uh, glass.
Mm.
Stopp lampa då.
Ja.
ไปแยกย้ายกันพักผ่อนบัดนี้เฮา Komma ihåg det klippa nå näsa och öra.
Ja, ja. Jag kan du.
Men håret det behöver inte, inte så lång.
Va?
Håret behöver inte klippa det, inte så lång.
Nej. Nej.
บอกเพิ่นว่าผมบ่ต้องตัดดอกแต่ว่าตัดขนหูกับขนจมูกได้เด้อว่าซั่นดอกสิไปอันมื้ออื่นลูกสิมาวันเกิดนั่น บ่ต้องตัดดอกผมมันสั้นอยู่สำหรับผมน่ะ ไปเปิดไฟทางยาง Byta om เปลี่ยนเสื้อผ้ามาหน่อยบ่
Va?
Inte byta om då.
Jo.
อ๋อ เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บ่เปลี่ยนเพิ่นว่า แล้วว่าแต่ในเมืองเนาะซื้อของแล้ว อาหารการกินเพิ่นก็เต็มแล้ว เป็นของเพิ่นหมดได้บาดนี้ แข่งกัน พักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยลืมหดต้นไม้จนดินมันแตกระแหงก่อนสิไปอัน ซื้อกับข้าวก็เลยมาตัด ตัดแต่ง แล้วก็เอาอันตะเกียบมาดาม อันต้นมันโยก เดี๋ยวสิเอาดินมาเพิ่มเนี่ยพี่น้อง มันหนาวอยู่ สักนั่นก่อนจังสิเอาดินมาเพิ่ม ต้นอิหยังก็ต้นใบเตย ผ้าพันเอาไปซักผ้าซุมนี้เป็นผ้าขนหนูกับ ผ้าปูที่นอน <coughs> เอามาเบิ่งทางนี้ บ่ได้หดมันบ่ได้สนใจมัน อันนั้นตายค่ะ ต้นตะต้นใบบักกูดแม่น้อยตาย มันหนาวแฮงมันบ่ผ่านตัวซ้ำไว้ มันหนาวหลาย มันสู้อากาศบ่ได้ แต่ว่าอันสะระแหน่ไทยบ่งาม ขึ้นมากับใบมะยอมมะแยม แต่ว่าต้นบักกูดน่ะแม่น้อยตัดใบไปใส่ในช่องฟรีซไว้ ก็ได้กินออมแอมอยู่เด้มันสิตัดอันนั้นมันออกอยู่เขาเจ้าว่าคันมีหนามแล้วมันบ่ปงเดี๋ยวแม่น้อยสิไปเอากรรไกรมาตัดหนามมันออกอยู่ ว่าแล้วก็สิไปเอามาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า จัดการกับต้นบักกูดก่อน อันต้นคริสต์มาสนะที่จริงนะมันตายเลยเด้แต่ละปีนะอันนี้มึงบังอาจโผล่มาได้ฮอดกุมภามึงคือเก่งแท้มาต้นบักกูดปัดบ่รอดพี่น้อง